ฮุนเซนเปิดเผยต่อมาว่าทักษิณเคยนำความลับของชาติไปบอก ในสมัย นายกอภิสิทธิ์ฮุนเซนก็เลยรีบปฏิเสธและออกมายกเลิกโครงการนั้นตัดหน้าก่อน
บอกเป็นโครงการถนนหมายเลข 68 ในกัมพูชา
มันทำให้มีความรู้สึกเลยว่า ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงเนี่ย ฮุนเซน กำลังได้ข้อมูลที่เป็นความลับของราชการ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เป็นท่าทีของประเทศไทยที่จะทำถ้าเป็นจริงขณะนี้คุณไว้ใจพวกนี้ให้ดูแลบ้านเมืองอยู่ได้หรือเปล่า
ครับ คือตอนที่คุณทักษิณเอาข้อมูลไปให้คุณฮุนเซนเนี่ยก็คือได้เป็นที่ปรึกษาให้กัมพูชา
ถูก
ตอนนี้ แกก็ไปเป็นที่ปรึกษาของ มาเลเซียด้วยก็เลยไม่รู้ตกลงแกเอาข้อมูลอะไรไปให้เขาด้วยหรือเปล่านี่โอ้โหนี่เปิดศึกรอบด้านเลยเนี่ยน่าคิดมากเลยเอาอะไรไปแลกกับเขาเนี่ย
ผมพูดตรงๆนะครับพวกเราไว้ใจให้เขาดูแลประเทศลำบาก
ครับ
แล้วยิ่งศาลรัฐธรรมนูญ ยิ่งช้า ความเสี่ยงในการสูญเสีย
ครับ
อธิปไตยสูญเสีย ความลับของชาติ มันจะมากขึ้นเรื่อยๆ